ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอาทิตย์ ที่ 15เนาะครับเนาะมกราคม 2566 ครับ แถมพามาติดตามลาวพัฒนา กับเจเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ได้ส่งมาให้พ่อแต้มแล้ว ครับ วันจันทร์ที่ 16เนาะครับเนาะ ภาพ ตามต่อเนาะครับเนาะเลขวิ่งมันก็ถือว่า เขาดีอยู่เนาะครับเนาะ เขาตัวเน้นเพิ่นสองงวดแล้ว กับเจเลขวิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวพ่อแต้มจะให้เบิ่งก่อนเด้อ เนาะเจเลขวิ่งเจเลขวิ่ง งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เจเลขวิ่งงวดที่ผ่านมา ครับ ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 13 ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะของเจเลขวิ่ง เพิ่นเน้นที่1เนาะครับเนาะ ก็ปรากฏว่าเขา19เลขออก19เนาะครับเนาะเลขลาวพัฒนาเมื่อคืนวันศุกร์ เพิ่นก็เน้นที่1ก็ปรากฏว่าเขาของเพิ่นเนาะครับเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้า ครับเอาบ่เป็นหยังครับตามต่อครับ FC ตามต่อวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 16 มกราคม ลาวพัฒนาเจเลขวิ่ง บนล่าง บนล่างมี 2 5 9ครับ นี่คือตัวเน้นเพิ่นเนาะครับเนาะเน้นที่5คอยเขาปังๆอยู่นะงวด วันจันทร์เนาะครับ FC เนาะ สายวิ่งสายรูดก็สิ พอได้อยู่นะครับเนาะ จับคู่เนาะครับเนาะจับคู่ 20 21 25หลักห้ามี5 52 54 56ครับ หลักเก้า 90 92 93ต้นเน้นเพิ่นเนาะครับ FC หลักสองมี21หลักห้า 56หลักเก้า ครับ นี่คือตัวเน้นของเพิ่นเนาะครับเนาะ หลักละตัว ส่วนตัวบ่เน้นนะครับ ส่วนตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอาเด้อครับเด้อ เพราะว่าลางเทื่อก็ บ่ได้เข้าตัวเน้นเพิ่นเนาะครับ FC เนาะ ครับ อ้าวล่มแท้วะ เตรียมจะให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับ ผ้าแดงผ้าไล่ คือเก่าเนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่16มกราคม66ลาวพัฒนา ครับมี2มี5มี9เห็นบ่ครับเพิ่นขีดเส้นใต้ไว้คือเน้นหาเนาะครับเนาะนี่ ครับวันนี้เน้นหลัก2ก็มี21หลัก5ก็มี56เห็นบ่ครับ หลัก9ก็มี92ที่เพิ่นขีดเส้นใต้ไว้ ครับ นี่คือเกเลขวิ่งเนาะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเกเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับ ขอให้เขาปังๆอีกเนาะครับเนาะ ครับ ครับแคปหน้าจอครับผมกับเจเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับเอาลาวพัฒนาเจเลขวิ่งเนาะครับเนาะ แต่ขอทวนทีนึงนะครับเด้อ อ้าวบนล่างมี2มี5มี9จับคู่หลัก2มี20 21 25หลัก5มี52 54 56หลัก9มี90 92 93หลัก2เน้นที่21หลัก5เน้นที่56หลัก9เน้นที่92นะครับเนาะ ครับส่วนตัวบ่เน้นเฮามักตัวใดเฮาก็เอา นะครับ FC เนาะ แล้วที่สำคัญเฮาก็อย่าลืม มักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำเนาะครับ FC เนาะ ครับ อ้าวสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม แต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน บ่ว่าจะเป็นเลขลาวหรือเลขไทย ครับวันที่16นี่ก็เลข ลุ้นเลขลาวแล้ว วันที่ 17 ก็ลุ้นเลขไทยเฮาต่อเนาะครับเนาะ ขอให้โชคๆ มันๆ กันทุกคนนะครับเนาะ ครับ เข้ามาแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี่นะครับเด้อ FC เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ เอา สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไปพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม